วัตถุดิบก็จะมีเป็นตับครับ ตับหมูฮะ หั่นสไลด์เรียบร้อย พริกแห้งครับ พริกแดงจินดาครับ มีพริกขี้หนูสวนครับ แล้วก็กระเทียมครับ แล้วก็กะเพราปลอดสารครับ แล้วก็มีลูกโดดกับแม่โดดนะครับ ใส่กระเทียม แล้วก็พริกลงไปฮะ ลงไปปั่นนะครับ ปั่นพอหยาบๆครับ เกือบๆละเอียดนะฮะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนใบกะเพรานะฮะ ผมก็จะเด็ด เอาในส่วนของดอกมันด้วยนะฮะ เพิ่มความหอมนะครับ แต่เอาดอกในส่วนที่อ่อนๆนะฮะ ดอกแก่อย่าไปใช้นะครับ เคล็ดลับในการผัดนะฮะ ไม่ให้น้ำผัดเนี่ยมันออกมาสีดำคล้ำนะฮะ ก็คือลวกกันครับ ผมนำตับมาลวกให้สุกในระดับหนึ่งนะฮะ ไม่ต้องสุกมากนะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ ตามด้วยพริกกระเทียมที่เราปั่นนะฮะ ผัดให้หอมนะครับ เริ่มส่งกลิ่นหอมใช่ไหมครับ ก็ตามด้วยตับครับ ผัดสักครู่นะฮะ สัก 10 วิฮะ ปรุงรสชาติครับ ผมจะปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายนะครับ รสดีครับ ซอสฟ้าเขียวครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยครับ ผัดต่อเล็กน้อยครับ ให้เข้าเครื่อง แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าครับ แค่นี้เองครับ นี่ครับ ผัดแล้วก็ชิมรสชาติดูนะฮะ ว่าเราต้องการรสชาติแบบไหนนะครับ ได้รสชาติที่ต้องการก็ตามด้วยใบกะเพราลงไปผัดต่อเลยครับ แค่ตอนนี้ผัดไม่ต้องนานนะฮะ เดี๋ยวตับจะสุกมากไปแล้วก็จะแข็งกระด้างครับ แค่นี้ครับ พร้อมตักเสิร์ฟครับ โรยด้วยลูกโดดกับแม่โดดครับ ลูกโดดสีเขียวครับ แม่โดดสีแดงครับ เป็นอันเสร็จครับ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ